สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
อุ้ยมีแต่คนสวยๆ
แม่มื้อนี้วันเกิดอันวันเกิดหนูอวยพรให้แหน่ค่ะ
ป้าด โอ้ยล่ะ ลูกบอล
ค่ะ
ให้มีความสุขหลายๆเด้อคำแพง
ค่ะ ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยกินยาบกโจกจะลงคือความผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เอออันใดบ่สมพอได้นะเวทีก็ให้ได้
โอ้
เด้อลูกหลานสุขภาพแข็งแรง Happy Birthday
ขอบคุณค่ะแม่สา
มีความสุขมากๆลูกหลาน
ธุค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกบอลแม่ติ๋มอวยพรวันเกิดให้ลูกลูก
อู้หนูขนชิงลุกแม่
เออ
แม่อวยพรหนูขนชิงลุก
<laughs> พรประเสริฐเนาะกับคนคิงลูก
ท่านมาเสรินะคะขอบคุณ
อุ้ยชุดสวย
ชุดสุชาดาค่ะแม่ของปอกสุชาดา
เออสวยสวยสวย
อันนั้นของหวานมันมีแต่ชุดสั้นๆไหมคะคืนคอนเสิร์ตไหมวันที่นี่คันสิใส่ชุดนั้นไปขายดอกไม้มันก็สิบ่ค่อยเรียบร้อยปานใดค่ะก็เลยได้ใส่จังซี่ค่ะ
เออเออนี่แหละดีเลย สวยแล้วสมแล้วสมใบแล้ว
มีเท่านี้เหรอ
สมแล้ว ดีค่ะพระเอกตัน หมอแคน
โอ้
สวัสดีค่ะพระเอกตัน
ครับ
สวัสดีแม่นค่ะสวัสดีค่ะจ้า
มื้อนี้เพิ่นให้
เป็นไดสิไปไสลูก
เพิ่นให้ไปซอยขายดอกไม้ธูปเทียน
เออขายดีๆเด้อ
งาน
<laughs>
<coughs> โอ้ยหัวแต่เสียงมาก
กันให้หมอลำไปขายพันสิได้ขายดีซั่นเด้เพิ่นกะเพิ่นกะฮู้จักกันเอาหมอลำไปอยู่หั่นล่ะ
<laughs>
คันคนธรรมดาขายก็สิบ่ปานใดหั่นนะอ่ะเอาให้ได้บุญหลายๆลูกหลานเฮ็ดงานในวัดก็ได้
หัวแต่เช้า
อันเพิ่นมีผู้ติดตามแล้วจ้า <laughs> แม่บ่ได้ไปแล้วจ้า
เสียงหัวแต่มา
เออ
เลยก็ยังไออยู่ครับ
โอ้ยพระเอกมาหน้าน้อยก็มาสวัสดีค่ะอุ๊ยไปทางคุณพี่น้องว้าวเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
ได้บอกเอ้ย
ได้ สวยอาของฝาก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ของฝาก ของฝาก ของฝาก
เปลี่ยนชุดไปเดี๋ยวรอ
ชิมผู้หลายแล้ว
เนี่ยอยากใส่น้ำอีกแล้ว
เอา
มานะหนูลูกอะไรนะ
อยากใส่ อยากใส่ว้ายอุ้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 ยอยากใส่น้ำน่วงว่ะ
ใส่ไหมหรอ
มาน่าอยากใส่ชุดนี่
เออ
ที่สิเป็นตะเบิง
งามแล้ว
สวยล่ะ
จ้า
ยังไงลูก
สวยไหมลูก
โอ้เสือไม่รุ่น
นี่ล่ะสวยแท้อะใส่คือร้องเพลงเมื่อไหร่เลยเป็นบ่นี่ น้องเนี่ยสวย
ดีค่ะดีค่ะ ขอบคุณแล้วขอบอยู่หมดมือ ขอบกันอยู่เบิดมือ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วไอ้ เต้าซาลาเปาหมู่เจ้า เพิ่นกำลังเสียน ไปยังก่อนหนูสิไปยังก่อนไปไปขายดอกไม้ บ่บ่อันนี้แหมบ่ได้ไปแล้วบ่
ค่ะนี่หนูร้องซื้อค่ะ
อ๋อลองเบิ่งซื่อๆ
ค่ะมื้อนี้เพิ่นตัดชุดมาให้หนูสองชุดค่ะ
อ๋ออันนี้ชุดใหม่บ่ลูก
แม่นค่ะ
เออสวยสีแดง
อาจจะแดงนิดนึงค่ะเพราะว่าหนูบ่ค่อยมีสีแดง
สวยสวยสวยอยู่ลูก อืมพอดีเลยตัวนี้ สวย สวัสดีค่ะแม่การสวัสดีจ้า
เป็นสบอยแน่
เมื่อยบ่สัมพ่อแม่นบ่ใครเว้า
มีหลังเราไปกี่มายัง
พ่อมาบ่
จำหลังแม่ จำหลัง เน็ตบ่มีแม่แม่ตี
ฮะ
แม่น่ะเน็ตบ่มี
เอาคือบางสั่น
มันบ่มีมันบ่มีเน็ต
เราต้องรู้เรื่องสุดก่อน
แม่ว่าแม่นนั่นสิไปขายดอกไม้น้ำเพิ่นติใส่
ตอนแรกว่าสิไปอยู่ค่ะแต่ว่าหนูกลับมาแล้ว แต่อันนั้นค่ะ
เออเออเออ
เน็ตหนูบ่มีบ่เฮ็ดหยังบ่ได้แม่
ป้าดสวยจังเลยสวัสดีค่ะ
พี่ไอ้ค่ะ
เอ้ยสวย ชุดใหม่ บ่บ่เอาหางบ่ลูกบ่บ่หางไปนำบ่
อันเพิ่นว่าให้ใส่ชุดนักร้องนะคะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ สวย
ไปขายดอกไม้
ขายดีๆเด้อ คันคนสวยไปขายคันหมอลำไปขายมันขายดีโลดแล้ว พระเอกน้อยก็มาเอาจักกัรดูจักกรดูสะอื้นจักกรดู
สวัสดีคร บ
เออเออ
อันที่แม่บอก
ผมคือจะ
อันเอฟ ซี เพิ่นอ่อนซ้อนหลายเพิ่นว่าแม่บอกเออ
แม่เอฟ ซี ก็ทักมาหาไปหาแม่ได้เด้อ
เออ
คอมเมนต์เต็มหนึ่งอยู่ช่องข่อย
เขามากย่าแม่
เอฟ ซี แบบ
เขามา
สอนผม
คนลุก
เขาอยากให้แม่ติ๋มสอนน้องดูดู
แม่น
แล้วคงบ่มีละมือหน้าบ่แม่นบ่
ละบ่มีละมื้อหน้าบัดพ่อแม่กลับขึ้นมา
นั่นล่ะ
หาเท้า
ตายก่อน
โอ้ยแม่อยู่ไส
พ่อแม่ ละพ่อแม่เอ้ย
มื่อนี้ต้องรับเด้มื่อนี้
ละพ่อแม่เอ้
มื้อนี้ล่ะ
จำป่าเด้มื่อนี้มื่อนี้ล่ะ
ย
มื้อนี้จะป่าลอด
มื่อนี้ต้องใส่ต้องใส่ acting เลยได้มั้ยนี่จำปา
มื้อนี้จำปาซีต้นบ่เอ้ย
เดี๋ยวสิไปหาแม่ก่อนจะไป
ได้ได้ได้ลูกมาหาแม่เลย
ไปสั่งฟิวก่อน
คอมเมนต์แบบ
ไปสั่งฟิวแม่สิไปหาแม่
ไปหาแม่ก่อน
คอมเมนต์อะมีแต่ดีๆทั้งนั้นเลย เออ
เขามักยังแม่สอน
คอมเมนต์กากะเต็มเลยลอยกว่าคอมเมนต์
ยิบเดียครับส่วนตัว
และคงบ่มีละมือหน้า หากพ่อแม่กลับคืนมา ป้าเท่าสิตายก่อน พ่อ แม่อยู่ไส เนี่ยประมาณนี้ลูกเออประมาณนี้
ได้ได้ เดี๋ยวรอติดตามนะครับรอติดตาม
วันนี้วันนี้นะคะวันนี้
เออรอติดตาม
แมนเดี๋ยวจะไป
ต้องไปสั่งฟิวกับแม่ก่อนอันดับ
เดี๋ยวจะไปสั่งวิวเดี๋ยวให้จะไปให้แม่สอน
ต่างๆ ใช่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 
ให้แม่เทสก่อนขึ้นเวทีมัน
ก่อน แมน ขอบคุณแม่ด้วยนะคะที่
มันต้องแบบ
คอยบอกคอยสอนมาตลอด
มันต้องมันต้องแบบ บิวอารมณ์น่ะ
ครับ
บิวอารมณ์ในขณะนั้นถ้าเอา
อ่ะไปแล้วเหรอ ไป
อ่ะอ่ะไปไปไปลูกไป
ประตูอยู่ทางนู้นไง
ไปแล้ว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  อะไรนะ
ว้าว
วะ
ว้าว
วะ
ว้าว
สวัสดีค่ะบ่เห็นกันโอ้ขึ้นหอดยังคัก ขึ้นหอดยังจัง อันนี้ก็แม่แม่
เห็นไปจองผู้สาวห้องบานไผ่บ่ทันได้อยู่ค่ะ
เห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่
บ้านไผ่
บ้านไผ่บ้านไผ่
จองผู้สาวห้อง
บ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบ้านไผ่
ไม่อยู่เออ
เออค่อยเป็นค่อยไป
ปลาอำนาจถุงบักใหญ่หนึ่ง ว่าอยากให้กิน
<coughs> พ่อมาบ่
มาอยู่ค่ะ
อันนี้บ่โอ้ยเนาะก็บ่แนะนำตัวแน่เนาะสวัสดีค่ะ พี่น้องค่อยพ่อแล้ว
สามคนเดมาย้ำไหนต้องเด็ก
อันนี้เป็นพ่อ
เด็กกล่อง
น้องฮักแพงเนาะ คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้วเนาะค่ะ
สี่สิบสองครับ
สี่สอง สามสิบสามสิบหกบ่
ครับผมสามสิบ
แม่สามสิบหกพ่ออันนี้โอ้เฉพาะแม่หนาเพิ่นคมได้พ่อเพิ่นเนาะ เออ มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพแต่ใดแหละแม่นบ่ค่ะ
ได้ป่ะครับ
แต่ก่อนหน้านี้ แม่นี่มานำบ่ ฮึ
แม่ก็ไปขายหวยลอตเตอรี่แล้วก็อยู่กับน้องครับ
อ๋อ
ผมก็แยกมาเฮ็ดงานอยู่มุกดาหาร
ปาด คนคือพ่อเพิ่นเนาะ
วันหยุดวันหยังก็จังค่อยได้ไปหากัน
คือพ่อ
ดำบอกค่ะแต่กี้เพิ่นกระดำเนี่ยค่ะแต่น้อยๆดำคือพ่อนี่ล่ะ
บ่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 ดำดอกยังสิเหมือนไปเรื่อยอยู่
อันนี้ใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเริ่มมืดออกค่ะ
ก็สิได้สูงได้พอแน่อยู่ดอก
เออสูง อยู่สูงสิสูง
ครับ
สูงอีกอยู่หาแต่สิบหกปีนึงเนาะ
ครับครับไปหนาอยู่ดอก
ป้าแม่ติ๋มแม่ติ๋มโชคดีได้มามาเจอมาเจอพ่ออันน้องฮักแพงเนาะพี่น้องเนาะอืมกำลังมันกำลังมัน
กำลังมันครับกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจักหน่อยดูจักหน่อยดู
เดา
จักหน่อยดูลูก
เราซ้อมเอา
ตอนเกินเหรอคะ
เกินก่อนเกิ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 นนำบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพอตาเหลียวเห็นหน้า
เนี่ยค่ะที่จริงอันตอนตอนลองมันสูงกว่านี้ค่ะ
ฮะบ่ล่ะ
พอแต่เหลียวเห็นหน้า อย่าทำตามานสายขั้นสนใจรับยิ้มให้ลาอย่า
อ่ะต่อคลิปเด้อพี่น้องต่อคลิป
ลายิ้ม